สวัสดีครับร้าน KT นะครับ มาดูนะครับสำหรับ oppo R9s plus นะครับ อาการที่ เสียกันบ่อยๆนะครับ ที่เจอกันนะครับ จะว่าเป็นทุกเครื่องเลยก็ได้นะครับ อาการนี้
นี่ต้องมาแล้วน้องเอ้ยน้องเอ้ย
อาการติดดับติดดับนะครับ reboot ติดดับเข้าหน้าเมนูแล้วติดดับนะครับ อาการนี้นะครับ Kt-mobile รับแก้นะครับ
R9S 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 Plus
อาการนี้นะครับ อาการนี้นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ
จะไปบอกเขาชัดไหม
L ตัวเดียวนะครับ L ตัวเดียววัดข้างบนนะครับ ถึงกันหมดนะครับ วัดด้านบนนะครับ ถึงกันหมด แต่ด้านล่างนั้นขาดอยู่นะครับ จะทำให้เครื่อง Oppo ของท่าน R9s Plus ติดดับนะครับ ได้ทุกเครื่องครับผม
ยังว่าไม่ดิ่นพญานาค
หลังจากที่เปลี่ยนแล้วนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อาการติดดับนะครับ
นักลอย
จบงานนะครับ ผมเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับ
ทำไม
ฮะ
บอกไอ้ทุก
เอาที่เปลี่ยนไปนะครับเห็นไหมครับ
เขาใจลอยได้ยังวะ